จุดแล้ว
ให้ดูบั้งไฟครับดูบั้งไฟทุกคนเลยครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดดังที่เขาหรอวะ
ทดสอบทดสอบ
มันมัน drop ลงแล้ว
มัน drop ลงนิดหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่จะทำการจุดในช่วงที่เตรียม ชนวนเตรียมความพร้อม ออยากจะเรียนเชิญท่านนายกแสวงอุทรักษ์นะครับได้มา พบปะ ด้วยความห่วงใย ในการชมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชมจากทางหนองห้าง ตอนนี้ก็เข้ามาใกล้แล้วนะครับ ให้ท่านท่านนายกได้ กล่าวกับ พี่น้องก่อนที่ทำการจุดครับขอเรียนเชิญครับ
ให้เลี่ยนทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ครับขอขอบพระคุณสำหรับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินารายณ์ทีมบุคลากรสาธารณสุขพยาบาลแพทย์ และอสมเขตพื้นที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดว่าที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันครับ ดูแลพี่น้องประชาชน
จะถ่ายไปทำไมนะครับ
ครับ
ผมทำการกติกาของบ้านเราครับ ขอร้องนะครับ เราจับเวลาไม่ได้นะฮะ ถ้าท่านจะอยู่ตรงนี้ ผมจับเวลาไม่ได้นะครับ จะให้ทำการจุดไม่ได้จุดคือคณะกรรมการนะครับ คือดูตรงนี้
พี่น้อง
ทีมงานช่างก็ทยอยเข้าบังเกอร์ ใครที่วิ่งไม่เร็วนะครับก็จะให้เข้าบังเกอร์ก่อน
จุด
ส่วนคนที่
ไฟชนวนแล้วครับ
ส่วนคนที่วิ่งเร็ว ก็จะเข้าบังเกอร์ทีหลังเพื่อน ส่วนมากก็จะผ่าน นักวิ่ง
ชายคนจุดไม่เกินหกคนนะครับ
ร้อยเมตรมาแล้วนะครับ
ชายคนจุดไม่เกินหกคนเพราะว่าบั้งไฟตะไลสองล้าน
เริ่มจุดแล้วครับท่าน
ยาวหกเมตรนะครับจุดแล้ว
โอ้ my god Sorry to sky บั้งไฟตะไล สองล้าน
สองล้าน
เหิรฟ้าพญาแถน
ลมกลางสมบูรณ์นะครับ
ลมไม่กลางนะครับตอนนี้
ลมไม่กลางนะครับลมไม่กลางให้ดูด้วยนะครับ
กำลังจะ
ช้า
เรียนโอ้
โอ้โห
ให้ดูด้วยครับเสียงลุ้นนะครับแสดงว่าการสมบูรณ์
มีดิ่งพระสุธามาช่วงหนึ่งนะครับหลังจากนั้นล่มก็กลาง
สมบูรณ์แบบครับท่านผู้ชม
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานด้วยครับ
Rocket to Million Perfect เหินฟ้าพญาแถนครับท่าน
ครับคิวต่อไปนะครับสำหรับตะไลแสน ก็เข้าต่อเลยนะครับลำดับที่สามสิบสี่ ที่มีชื่อว่าคุณว่าคอนกรีตบีนะครับเตรียมเข้าเลย และลำดับที่สามสิบห้าคอฟแอนกาย เสียยาวดอกไม้ป่านะครับก็เตรียมมาไว้
จากภาพมุมสูงสวยๆจาก ซี ซี ที วี ผู้ไทยสตูดิโอถ่ายทอดสดในครั้งนี้ตลอดทั้งทีมงานยูทูบเบอร์ทุกค่าย ร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ บุญบั้งไฟไตรล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลกุดว่า
เราถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับ บั้งไฟตะไลสองล้านบั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นอย่างสวยงาม ตอนนี้ยังลงมา ไม่ถึงพื้นนะครับยังอวดโฉมอยู่ ลงแบบไม่อยากจะลงนะครับ แสดงออกให้เห็นว่า ต่อไปนี้ แม้จะเป็นฟาร์มไก่ชนของอาหลิงนะครับของทีมงาน ก็จะต้องเป็นไก่ชนที่เก่ง แล้วก็เป็นไก่ชนที่ หมานนะครับ อาจารย์อ้นแขนเขียวอาจารย์อ้น อาจารย์อ้นแขนเขียวมาพบเพื่อนที่กองอำนวยการเดี๋ยวนี้ด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
อาจารย์ร่วมแขนเขียวครับ
สำหรับ
เพื่อนมารอพบที่กองบริการครับเรียนเชิญครับ
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่มาสอบถามผมนะครับว่า